รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยไสใหญ่คว้าผลงานดีเด่นด้านหน่วยงานจัดกิจกรรมและผู้ประสานงานบริจาคโลหิตประเภทสถานศึกษาประจำปี 2562 ถึง 2565 จากสภากาชาดไทยและเหล่ากาชาดจังหวัดนครศรีธรรมราช
อาจารย์ศุภเวทย์ สงคง รองคณบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษา คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตนครศรีธรรมราชพื้นที่ไสใหญ่ เข้ารับประกาศเกียรติคุณผลงานดีเด่น ด้านหน่วยงานการจัดกิจกรรมบริจาคโลหิต ประเภทสถานศึกษาดีเด่น ประจำปี 2562 ถึง 2565 พร้อมด้วยนางสาวธิติมา รักถนอม นักวิชาการศึกษา คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เข้ารับประกาศเกียรติคุณผลงานดีเด่น ด้านผู้ประสานงานการจัดกิจกรรมบริจาคโลหิตดีเด่น ประจำปี 2562 ถึง 2565 จากภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 11 จังหวัดนครศรีธรรมราช สภากาชาดไทย และเหล่ากาชาดจังหวัดนครศรีธรรมราช ณ ห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครศรีธรรมราช อำเภอพระพรหม จังหวัดนครศรีธรรมราช เนื่องด้วยวันที่ 14 มิถุนายนของทุกปี เป็นวันผู้บริจาคโลหิตโลก ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 11 จังหวัดนครศรีธรรมราช ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย จึงได้จัดงานในโครงการ Wall of Hum of Humanity กำแพงแห่งมนุษยธรรม รวมพลังผู้บริจาคโลหิต เพื่อรณรงค์ให้มีการบริจาคโลหิตเพิ่มขึ้น เพียงพอต่อความต้องการใช้ และทันท่วงทีสำหรับการรักษาผู้ป่วย ซึ่งการบริจาคโลหิต ถือได้ว่าเป็นการสละโลหิตส่วนเกิน ที่ร่างกายยังไม่จำเป็นต้องใช้ให้กับผู้ป่วย ซึ่งไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริจาคโลหิต เพราะร่างกายแต่ละคนมีปริมาณโลหิตประมาณ 17-18 แก้วน้ำ ร่างกายจะใช้เพียง 15-16 แก้วเท่านั้น ส่วนที่เหลือนั้นสามารถบริจาคให้ผู้อื่นได้ โดยสามารถบริจาคโลหิตได้ทุก 3 เดือน เมื่อบริจาคโลหิตออกไปแล้ว ไขกระดูกจะเป็นส่วนสำคัญในการสร้างเม็ดโลหิตขึ้นมาทดแทน ทำให้มีปริมาณโลหิตในร่างกายเท่าเดิม หากไม่ได้บริจาค ร่างกายจะขับเม็ดโลหิตที่สลายตัวเพราะหมดอายุ ดังนั้นการบริจาคโลหิตจึงส่งให้มีผลดีต่อสุขภาพของผู้บริจาคอีกด้วย ธนากร สิทธิสาร วิทยุราชมงคลศรีวิชัย รายงาน